สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ทิว ดั้มซิ่งครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สังกัดทีมงานทรัพย์มั่งมีรถขุดครับ พามาชมเจ้า แอล สี่สิบเจ็ด กำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ รื้อวิจัยอีกแล้วครับ อยู่กับพ่อครับ มาครั้งนี้เจอพ่อครับ มาครั้งที่แล้วเราไม่เจอครับ วันนี้พาชมเจ้าฮิตาชิด้วยนะครับ เดี๋ยวชมการทำงานก่อนครับ ครับเดี๋ยวให้ดูครับว่าทำอะไรครับ คันนี้เครื่องรถเกี่ยวแม่นบ่พ่อ
บ่คันเครื่องรถเกี่ยวเขาเจ้ามาเอาแล้วคุณได้เครื่องเก่ายังกินอยู่
อ๋อ เอ้า ไปไสครับ ขายบ่ครับ
ตัวอะไรเจ้าของเขาเจ้ามาเอา
อ๋อครับ
ส่งงานแล้ว
โอ้ ผมยังงงอยู่ คันนั้นยัดเครื่องรถเกี่ยวไว้นี่
ท่านนี้มาใหม่ท่าน
ครับ เดี๋ยวพาไปชมรถแมคโครครับ เก่าญี่ปุ่นครับ อยู่กับเจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ ดูกันครับว่าเท่าไหร่ครับ แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งหรือเปล่า ขีดหนึ่งนะครับ บูมอาร์มพิเศษครับ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าไฟเตอร์ครับ นะครับ อยู่กับพี่หลงครับ พอดีตรงนั้นเสียงดังครับ ก็เลยพามาส่งเจ้า พี่หลงครับ คันนั้นก็ยก กำลังตั้งคลัตช์ใหม่ครับ ซ่อมคลัตช์ใหม่ครับ จอดนานครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ครับ คันนี้น่าจะเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่นะครับคันนี้ ครับแมคโครครับฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งครับ เพิ่งไปเอา เพิ่งล้างมานะครับนี่ ล้างเมื่อวันก่อนนะครับ คันนี้ก็ล้างครับ เดี๋ยวให้ชมครับ เราก็มาเยี่ยมครับ เนี่ยครับ เพิ่งไปเพิ่งไปล้างรถได้แค่ไม่กี่วันครับ เครื่องสูบน้ำยังอยู่บนรถเลยครับ บุ้งกี ใหญ่พอสมควรครับ ตักใส่หกล้อนี่พอดีเลยครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวให้ส่งไฟท้ายสวยครับถ้าล้างนี่สวยงามเลยนะ ครับ เดี๋ยวให้ส่งพื้นที่แคบครับต้องทำใจครับ เดี๋ยวให้ชม อาจจะไม่ค่อยบรรยายอะไรครับให้ ชมรถครับ รีวิวไม่ค่อยเก่งครับ เจ้าไฟเตอร์ก็ยังเหมือนเดิมครับ อยู่กับทีมงานทรัพย์มั่งมีรถขุดครับ เนี่ยครับ คันนี้ถ้าใครดูช่องเสียท็อปก็จะรู้ครับว่า ซื้อต่อจากเสียท็อปครับ คลิปแกน่าจะหลายปีแล้วครับคัน ถ้าดูช่องเสียท็อปก็น่าจะหลายปีแล้วครับคันนี้ครับ ฝาครอบไม่มีครับ ไม่ใส่ครับทีมงานนี้ คันนั้นก็ยกดัมซ่อมคลัตช์ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ